ประวัติหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท นามเดิมท่านชื่อสุข นามสกุลกสเวศต่อมาลูกหลานได้เปลี่ยนเป็นกสเวศสุริยา ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 4 ขึ้น 8 ค่ำปีวอก ปีพุทธศักราช 2390 ที่บ้านมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โยมบิดาชื่อน่วม โยมมารดาชื่อทองดี ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลนี้ มีบุตรและธิดาด้วยกัน9 คนดังนี้ 1. หลวงปู่ศุข 2. นางอ่ำ 3. นายรุ่ง 4. นางไข่ 5. นายศิลป์ 6. นายมี 7. นางขำ 8. นายพลอย และ 9. หลวงพ่อปลื้ม หลวงปู่ศุขนั้น ท่านมีลุงคนหนึ่งชื่อแฝง ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลบางเขน จังหวัดพระนคร มีอาชีพทำสวนไม่มีบุตรไม่มีธิดา จึงได้มาขอหลวงปู่ศุขไปเลี้ยง เข้าใจว่าขณะนั้นหลวงปู่ศุขอายุประมาณ10 ขวบ เมื่อหลวงปู่ศุขได้ไปอยู่กับลุงแฝง ท่านเจริญเติบโตขึ้นที่ตำบลบางเขนจนมีอายุได้18 ปี ก็ได้ภรรยาคนหนึ่งชื่อสมบุญ อยู่ครองคู่กันโดยประกอบอาชีพทำสวน หลวงปู่ศุขและนางสมบุญก็ได้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งชื่อนายสอน หลวงปู่ศุขท่านได้อุปสมบทที่วัดโพบางเขน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพทองล่าง โดยมีพระครูเชย จันทสิริวัดโพบางเขนเป็นพระอุปัชฌาย์ การอุปสมบทนี้มีลุงแฟงเป็นผู้อุปการะทั้งสิ้น ส่วนโยมบิดาและโยมมารดาไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย เพราะการเดินทางสมัยนั้นลำบากมาก จากชัยนาทมาถึงกรุงเทพก็กินเวลาอย่างน้อย 2-3 วันจึงจะมาถึง หลวงพ่อเชยจันทสิริ พระอุปัชฌาย์ของท่าน อดีตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพทองล่าง ท่านเป็นพระสงฆ์ฝ่ายรามัญ ที่ถือเคร่งในวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเชย ท่านยังเป็นพระอาจารย์ทางฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีความรู้และความชำนาญ อีกทั้งทางด้านวิทยาคมก็แก่กล้าเป็นยิ่งนัก หลวงปู่ศุข ท่านได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้จากพระอุปัชฌาย์ของท่าน พร้อมกับพระอาจารย์เปิงวัดชินวนาราม และหลวงปู่เฒ่าวัดหงส์จังหวัดปทุมธานี ซึ่งทั้งสามท่านก็เป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชยวัดโพทองล่างเหมือนกัน ครั้นเมื่อหลวงปู่ศุขได้เล่าเรียนพระธรรมวินัยกับพระอุปัชฌาย์พอสมควรแล้ว ท่านก็ได้เดินออกธุดงค์หาที่สงบเพื่อฝึกวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆจากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น หลวงปู่ศุข ท่านเพลินอยู่ในธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาท่านที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ได้ชราภาพลงตามอายุไข และความเจ็บไข้มาเยือนอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในบิดามารดา ท่านจึงได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาเดิม และได้อยู่จำพรรษาปีแรกๆที่วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบัน แต่ทว่าสภาพของวัดอู่ทองในขณะนั้น ได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนสู่สภาพที่ดีได้ ท่านจึงได้ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหนึ่งหลัง พอที่จะเป็นที่อยู่อาศัยให้ได้หลบแดดหลบฝนก่อนเท่านั้น ครั้นต่อมามารดาของท่านได้ถึงแก่กรรม และได้จัดงานฌาปนกิจศพ ในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี เพื่อออกแจกเป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก ผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่าน ได้ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเขี้ยวงาคือสุนัขกัดไม่เข้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะในชนบทสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิดเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็ได้อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่จะแวะเวียนไปบ้านหนึ่งบ้านใดนั้น จะต้องระวังเรื่องสุนัขลอบกัดให้ดี หากไม่ระวังแล้วก็จะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระของหลวงปู่ศุขนั้น จึงมีชื่อเสียงเรื่องสุนัขกัดไม่เข้าเป็นปฐมเหตุก่อน ชาวบ้านในแถบนั้น จึงนิยมไปขอพระของท่าน มาแขวนคอบุตรหลานเพื่อกันเขี้ยวงาและป้องกันพยันตรายต่างๆ สมัยก่อน พระวัดปากคลองเนื้อตะกั่ว จะมีแขวนอยู่ในคอเด็กในท้องถิ่นเกือบจะทุกคน แล้วถ้าจะไปขอพร หลวงปู่ศุขท่านมักจะถามว่าเอ็งมีลูกกี่คน ท่านจะให้วัตถุมงคลจนครบทุกคน กิตติศัพท์ความขลังในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน ค่อยๆแพร่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ในเวลาไม่ช้าไม่นาน คุณวิเศษของท่านจึงโด่งดังขจรกระจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดปากคลองมะขามเฒ่าตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก แห่งการขนส่งสินค้า ตลอดจนการทำมาค้าขายจะขึ้นล่อง ต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้น ถนนหนทางยังทุรกันดาร พอพลบค่ำ พ่อค้าแม่ขายเรือเล็กเรือใหญ่ จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของหลวงปู่ศุข ช่วยป้องกันขโมยขโจรที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าจะเปรียบไปแล้ว หน้าวัดของท่าน ก็เปรียบเสมือนหนึ่งชุมทางที่สำคัญ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมให้เกียรติคุณของท่าน แผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศของประเทศ จนผู้คนกล่าวขานว่าท่านมีวิชาอาคมเวทมนต์ที่เก่งมาก สามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปีให้เป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้เป็นงู และเรื่องอภินิหารของขลังคงกระพันชาตรีมีอีกมากมาย อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุข กับเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่สร้างสมกันมาแต่ชาติปางก่อน ดลบันดาลให้เสด็จในกรม ซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธคมอยู่แล้ว ได้เสด็จประพาสไปทางเหนือ เป็นเหตุให้หลวงปู่ศุขและพระองค์ท่าน ได้พบกันและเป็นที่ต้องอัธยาศัยซึ่งกันและกัน เสด็จในกรมก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่ศุข เพื่อที่จะได้ศึกษาทางมหาพุทธาคม ปรากฏว่า พระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถ จนหลวงปู่ศุขเองท่านก็ไม่มีอะไรจะสอน จึงได้ให้เสด็จในกรม เดินทางไปศึกษาต่อที่จังหวัดพิจิตรกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เสด็จในกรมท่านได้วาดภาพพุทธประวัติที่อุโบสถด้านในหน้าอุโบสถด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ซึ่งปรากฏจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ศุขท่านยังได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และเป็นเจ้าคณะแขวง ปัจจุบันเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอ เป็นองค์แรกของอำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท หลวงปู่ศุขท่านมรณภาพเมื่อเดือนหนึ่งปีกุล ปีพุทธศักราช 2466 ไม่ปรากฏวันที่แน่นอน คำนวณอายุได้ 76 ปี วัดสวดพระพุทธมนต์ทำศพอยู่ 7 วัน 7 คืน จึงจะประชุมเพลิง ปัจจุบันชาวจังหวัดชัยนาทได้ร่วมกันสร้างรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ศุข ไว้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อจะได้ทำการสักการะบูชาโดยทั่วกัน ปีพุทธศักราช 2545 ทางกรมทหารเรือได้ทำการบูรณะซ่อมแซมมณฑปเพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้สักการะบูชา วัดปากคลองมะขามเฒ่า จึงเป็นสถานที่แห่งหนึ่งของจังหวัดชัยนาทที่มีผู้เลื่อมใสศรัทธาหลั่งไหลเดินทางมากราบไหว้ขอพรต่อองค์หลวงปู่ศุข เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำรงชีวิตต่อไป